มา มา งา อย่าดื้อ อย่าดื้อ หาวซุมื้อคันออกคอกอะ ออกคอกน่ะแล่นหาวก่อนหมู่ ว่าแต่ได้ออกคอกลงน้ำแล่นหาวดองดองดองน้ำว่า โอ้ย หาวหลาย หาวหลายกว่าหมู่ หัวหน้าหมู่เลย แม่นบ่น้ำว่า หัวหน้าหมู่ พาหมู่แล่น พาหมู่หาว ตัวน้อยกว่าหมู่เป็นหัวโจกหมู่ ได้ดอกหน้าหมู่ ไปหากินหญ้าอีหล่ะ อย่าพาหมู่แล่นหลายแม่ อย่าพาหมู่หาวหลายแม่ กินหญ้านี่แม่ล่ะ ลูกสาวหล่าดื้อหลาย ผัวฮู้จักคำอยู่ดื้อหลาย แล่นดอแล่นดอง จักสิเฮ็ดจั่งใด ค่ำแล้ว สิ 4 โมงแล้ว ออกคอกหากินหญ้า วิถีชีวิตคนเลี้ยงควาย อันน้อยๆ นี่ <laughs> พาหมู่แล่น <laughs> แต่ละมื้อ คอยระวังแต่ควายแล่น หาวหลายแล่นหลาย เอาเสียกขา เสียกติดขา มาเอาเสียกติดขา เสียกของขา คันเฮาบ่เบิ่งกัน คันเฮาบ่ผูก เฮาก็ย้านแล่น ท้องปุ้งๆ แล่นก็อันตรายต่อลูกในท้อง ก็เลยจำเป็นต้องผูกเสียกไว้ ของแข้งของขาซะแล้ว ทก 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 ให้พ่อออกให้ลูกใจเย็นๆ พ่อออกให้ เออ ออกแล้ว ถ้าผูกเสียก ใหญ่เสียกยาวๆ ไว้จั่งซี้ก็ปลอดภัยในการแล่น ท้องปุ้งๆ ก็บ่ได้แล่น คาเสียก หอนสิแล่นก็สิติดเสียก แล่นยาก มันแล่นยากเขาก็บ่อยากแล่น ถ้าเขาปล่อยอิสระ โอ้ย แล่น เอาควายบ่ทัน ท้องปุ้งๆ ก็ย้านแท้ง
เรียบผูแล้ว
แม่งามตา เดือนหน้า 2 เดือนนี้ก็ออกคลอดแล้ว ใกล้คลอดแล้ว มีแต่ท้องเป่งๆ พาออกมาเลี้ยงควายจ้ามื้อเนี่ย ตามเคยคือซุมื้อล่ะ 3 โมง บ่าย 3 โมง 4 โมงนี่คือออกเลี้ยงควายจ้า